สวัสดีครับ หลังจากที่หายไปนานมากเลย วันนี้เรามาอยู่กันที่ Game Mir โฟร์ นะครับ ผมจะมาพาทำภารกิจ ไม่ใช่ภารกิจสิเขาเรียกว่าคัมภีร์ลึกลับนะครับ ในส่วนของ quest น้อง มกหมักยาผู้งดงามนะครับ ชื่อดูไม่ค่อยดีเลย นะฮะในส่วนของ เบาะแสเนี่ยมันจะ บอกว่าให้เราพูดคุยกับคน ที่อยู่ในโรงเตี๊ยมนะครับ โรงเตี๊ยมก็คือที่แห่งนี้นี่เอง นะฮะ เนี่ยโรงเตี๊ยมของปราสาทวีชอนนะครับ การที่จะมาที่นี่ก็ เดี๋ยวผมจะพามาตั้งแต่เริ่มเลยกันนี่ครับมาที่ปราสาทวีชอนนะครับ จากนั้น ก็กดที่โรงเตี๊ยมแล้วเราก็กดปุ๊บให้มันเดินมา เพียงเท่านี้เราก็จะเข้ามาแล้ว การที่เราจะรับ quest ตัวนี้ได้นะครับ เราจะต้องมีสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือสุรานะครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะคุยกับใคร quest ก็จะไม่ขึ้นให้นะฮะต้องมาคุยกับคนนี้ นี่มันจะพูดถึงเหล้า ผมว่าน่าจะชื่อบุรพามากกว่าครับ นั่นแหละ ให้เราไปซื้อที่คนข้างบนนะครับ ข้างบนจะมีร้านขายเหล้าอยู่ ซื้อเหล้าเอาที่ราคาถูกที่สุด เรางกครับ แล้วก็เอาไปให้มันนะ ปึ๊บ อ่าเพียงเท่านี้ quest ก็จะขึ้นมาให้เรารับนะครับ ปึ้ง เรียบร้อยครับ นี่ หลังจากที่เรา อ่า เขาเรียกว่าเอาเหล้าให้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้เบาะแสใหม่นะครับ เราก็จะไปที่ร้านผ้า อันในส่วนนี้ไปข้างนอกครับ เราจะไปตามหา แม่หญิงของเรานะครับ กลับไปที่ปราสาท อ่ะ ออกมาเรียบร้อย นี่ในแผนที่จะมีขึ้นครับ เห็นไหมรูปคัมภีร์สีม่วงๆ วิ่งไปเลยครับ วิ่งไปเลย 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 คุยกับแม่หญิง คุยเพื่อสอบถามข้อมูล แล้วก็จะมีขึ้นต่อ ก็วิ่งไปต่อฮะ ต่อไปเรื่อยๆ ทำไม่ยากครับ ทำไม่ยาก มันแค่จะยากแค่ตอนที่เริ่มต้นนะฮะ อ้าว ไม่ใช่คนนี้อ่ะ คนด้านหลัง มันจะยากแค่ตอนที่วิธีการรับ quest นะฮะ ส่วนอื่นๆ ผมรู้สึกว่าไม่ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แต่สงสัยว่าอินเทอร์เน็ตผมจะหลุดนะฮะ นี่ โอเคครับ กลับไปที่โรงเตี๊ยมกันเถอะ ใช่ไหม คิดว่าใช่นะ ขอดูก่อนแล้วกันครับ กลับไปที่ตำหนักมังกร อ่า ไปหาไอ้ขี้เมาอีกรอบครับ ผู้เฒ่าขี้เมา ลูกค้าผู้สิ้นหวัง ผมจะไปไวๆนะฮะ เพราะ คงมีบางคนติดแค่บางจุดเท่านั้นแหละครับ โอเค คุย ปึ้ง เรียบร้อย ไอคนนี้มันจะให้เราตามหาเหล้าอีกนะครับ ใช่ไหมครับผมจำไม่ผิด ยาหวานคืออะไร นี่ไง มีแต่เรื่องสุราเมรยะ คุยกับจาปยอง เรื่องเล่า เมื่อคุยเสร็จแล้วเราจะได้เบาะแสมาก็คือ อ้าว ไม่ได้ดู เมื่อเรามาคุยนะครับ มันก็จะบอกว่า นี่นี่ มันจะมี เราสามารถหาเหล้าได้ที่ไหนครับ นี่คือเบาะแส แล้วเราก็จะไปที่นั่นครับ ซึ่งในส่วนของ monster ที่เราต้องไปจัดการเพื่อตามหาเหล้านะครับ จะเป็น ปีศาจที่อยู่ที่ตอกหลังปราสาทนะครับ เดี๋ยวนะ ทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ ตอกหลังปราสาทบิชอน กดที่ตอกนี้ก็ได้ครับ แล้วก็จะเป็นนี่ครับ ตัวที่เลเวลสิบแปดครับ ไปเลย ไปเลย ว้าไปเลย มันไม่ได้หายากนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือไม่มันก็อาจจะเป็นบอส คิดว่าน่าจะเป็นบอสนะครับ อุ๊ย กดผิด ขอดูก่อนใช่ไหม อ่า ใช่จริงๆ ด้วยละมั้ง ผมลองจัดการดูก่อนนะ อ่า ถ้าไม่ได้น่าจะเป็นบอสนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าบอสเกิดแล้ว เรามาต่อนะครับ มันจะจบแล้วแหละครับ quest หลังจากที่จัดการบอสเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะหมดแล้ว quest สุดท้ายจะเปิดขึ้นมาแล้วครับ ก็คือเราจะได้สำเร็จ quest กันสักที โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่จัดการบอสได้เลยครับ บอสมาแล้วครับ จัดการมันให้เสร็จเจ็ดไป เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ quest เราก็น่าจะเสร็จแล้วนะ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอเคครับ เรากลับไปหาไอ้คนนั้นแล้วเราได้เหล้ามาแล้ว กลับไปที่โรงเตี๊ยม ไป ฮึบเนี่ยข้านำของมาให้เจ้า หกทับหกแล้ว เท่านี้ เราก็จะสำเร็จ quest มังกรบางหน้า สำหรับ quest ในส่วนของ ลึกลับและ มกยามกยา น้องมักยาผู้งดงามนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ เอาละครับ สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ